โอ้ยจะสิคุยหลาย
มันบ่แม่นคุยดิเดี๋ยวนี้
ว่าแต่ว่าบ้านเจ้าของเจริญเว้าปานขอยบ่เคยไปเห็นหลายขอยไปย่ำไหนถนนมีแต่ขี้ฝุ่นนะ
ไป คอนกรีตซีเลนพูน
โอ้ยสีเลนใส่นอสีเลนอยู่รัฐบาลชุดบรรหารเพิ่นมีนโยบายสิขยายถนนเป็นถนนเศรษฐกิจจากสองขยายออกเป็นสี่จากสี่ออกเป็นหกนี่
รัฐบาลศูนย์บรรหารเพิ่นเขามาทำงานจากเดือนแล้ว
มึงให้ไล่มึงก็เด้อ
เอาไปเบิ่ง
เอาบ่แม่นสิเก้าเดือนแล้วบ่
ว้ายเขาก็สิเริ่มวางแผนข่อยใส่มาจะมาจากปีดอกยางรถข่อยเปลี่ยนสิบเซนแม่งแล้ว
แม่น มีแต่เขาสิเฮ็ดแปดเลนอีพอถนนขอนแก่นบ่เห็นจักเทื่อมีแต่เว้าหลายเอ้ย
โอ้ยบ่เห็นจังไหนเนาะเขาไปย่ำไหนไงง่องถนนบ้านเจ้านั่น
ไปย่ำแรงกันไงตัว
กดว่านี่ล่ะ
ไปย่ำฝนกับน้ำท่วม
น้ำไหลไฟสว่าง
อือเอา
สิมันไหลมาท่วมมันอยู่หยังถนนหัน
เอา
เอาฝนจากวัดอุบลบ้านเจ้าเนี่ยตกใส่แต่องค์น้ำบ่พอทมทัวให้หน้า
โอ้ ยท่วมก็ท่วมโพดมันตกก็ตกโพดไหลก็ไหลโพดถนนบ้านเพิ่นบนสามเหลี่ยมข่อยขี่รถไปอันอันลุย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 ไปข้าวเดียวเครื่องดับตายจ่อยรถข่อย
รถห่าง
แม่น
อย่ามาเว้าเด้อ ห่างจะได้รถข่อยจากอูใหม่ๆ
โอ้ยอูก็อูซ้อมมันละ เขาซ้อมแล้วไปได้ก็บ่จ่ายเงินเขาเขาคันน็อตในน็อตเดียวนั่นตัว เรียนมาพอท่านพ่อข้าวล้อรถหลุดยังเข้าใจว่าล้อรถผู้เฮียอยู่เขาทำเอาแต่แม่รถรถผู้ไรเฮียนมันยังว่าอยู่
ขี้ตักมักได้
แล้วมันรถเจ้าของมืดล้อแล้วก็โจมลงในน้ำที่บ้านนี่โจมลงโจมลงแซ่ลงไปเลิกๆปุ่น เลี้ยวก็ไปในรถตู้หัวเหลี่ยมแมบแมบอยู่ในรถตู้ มักแซ่น้ำในเสียงเกินว่ารถตู้เพียงบ่เอิ้นว่ากระปิบตำสะบู
สม
ถ้าพี่บ้า บ้านเจ้าที่ปีบมีกระจก
กระปิบขนมปังอันนี้
เนอะ
มีหัวใส่ในแม่จะปล่อยมันลนถิ่มเลยผมมันค่อยเสียดายว่ะ
โอ้ยถ้าผู้ผมดกจะสูงว่ารถมันสิออกงามใด
เนี่ย เพียงซื้อบ่หูหากินอยู่ขี่รถจะหน่อยจนเท่าหรอกเบอร์ใดออกเบอร์ใดเข้าหูหมดตัว
อืม เออ
พอรถพาไปไงน่ะแล่นไปเขาก็เอาเอา
เอาเอา
อันสิฟ้าไปหยังละนั่น
เขาเอิญมาแห้งเลย
วิโซเฟอร์เขาก็ได้ยินตัว
เอาเอิญยังไงสิ
เอิ้นพ่อบ่บาปมัน
นี่
ไม่ไงน่ะดิ้นตายอยู่เทิงรถพุ่น
เออ
อันนั้นห้วยอยาเผาเฮ็ด
เออ เอออย่าฝ่าสิ
เฮ็ดอยาเผาเฮ็ด
อย่าฝ่าสิ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวยายผมสิคอยแล่นดอกมันยังว่าอยู่
หัวนึกว่าใบขับรถเฝ้า
อืม
เออ
บ่แม่นนางสั่นเงินทอนแม่นั่นแม่เฒ่าเงินทอนแม่นั่นแม่
เอองั้นท่าน เออ
โซเฟอร์ก็บ่รู้เรื่องแล้วเขาสิทอนให้ดอกครับไปเรื่อยๆเอาไปมาวิสายตาเฮากำไรมันสิไปใส่เขากระเป๋าแล้วมือนึงเฮาบ่ต้องขายหลายดอกยาดมสองหลอดเหลือกินไปสิพาไปเฮ็ด
ห่วย คือว้ายว่าแต่พี่บ้า
อืม
อุ้ยขอยบ่เฮ็ดน้ำเจ้าดอก
เตียง
บางทีพี่น้องฟังไปฟังมาปสี่แผนขี้โกงให้กูมแปด
มันบ่แม่นโกงในสิทอนอยู่รถพาไม่ไงนั่นไปก่อนจำเป็นต้องถือเงินไปถาเล่ากัน
เอา เออถ่ายอยู่หันหลังซ่อนแล้วสิลบมาหาอีพ่ออยู่ตัว
มันลบมากก็จำบ่ได้มันจำได้ข้อยก็ว่าบ่เคยฮู้จักกันข้อยย้านเงินคืน
คือ ปาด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 พี่น้องพี่น้องมันคือเป็นจังสันฮะนี่
แม่นแล้ว
โอ้ยย่านเงินคืนแล้วว่าสันเจ้าสิหัวแตกจากมือเถอะเบิง
ย้านเงินคืน แม่นแล้ว สมาสิแตกเลยเนี่ย
ไอ้เจ้าบ่ทอดเงินเล่า
ว้าย
แล้วสิใส่หลานมาตีหัวปักหล่นแล้ว
สิบมือยังบ่เห็นหน้าข่อยเลยบ่สมองเลย
เอาจะสิบ่มาขายบ่
มาเฮ็ดหยังกำไรเป็นพ่อบ่แห้งหรอก
เอ้า
นั่งพักผ่อนอยู่บ้าน
โอ้ย
ซักผ้าซักแพรถูเฮือนถูซ่านล้างถ้วยล้างบวงซอยลูกซอยเมียเขาสบายอกสบายใจ
เงินบ่เบิดบ่มาเลย
โมเร็ว
ห่วย
นิสัยของคนไทยเป็นสันตัว
สร้างว่าแต่ลูกคนนี้ โอ้ย
ผู้ใดหักนิ่งหน่องบ่ผิดหวังดอกพี่น้องหักโลด
ผิด บ่หัก
เงินทองใบบิน
บิน
แนวอยู่ในกินก็ไปอึดอยากอยากเที่ยวหม่องใดในประเทศไทยพาไปเบิดทุกหม่อง
อึด เฮ้ยบ่ไปมันเจ้าขี้ขลาดยาง
สมัยสิริยางไปน้องข่อยขี่รถตลอดแล้ว
เอาเงินใส่เขา
มันมีข่อยก็บ่ให้เด้ล่ะ
บ่ให้เขาก็ไล่ลง
ไล่ลงก็ลงตัวบ่แม่นรถเฮานั่งโดนเขาสิโขกหน้าผากก่อนเนาะ
อาปาดบางทีพี่น้องเสียวแต่ของมูตัวเธอนี่อย่าไปมักแล้วเด้อสันนิ่งหน่องหักโลดบ่ เอาเจ้าของหมู สมนาเนี่ยถึงพออ้อมเห็นพอ ปาด
ถ้าเธอรักพี่จริงแล้วจะมัวประวิงในเรื่องอื่นทำไม มามา มาแต่งงานกันเราจะได้สุขสันต์ชื่นบานหัวใจ เงินทองพี่พอมีถ้าไม่แพงเต็มที่พี่ก็พอสวย แต่งกันแล้วจะพาจอมควันไปดื่มน้ำพึ่งพระจันทร์ให้ทั่วเมืองไทย ตกลงไหมเล่าตาหวานถ้าตกลงแต่งงานกับพี่เมื่อไรสมบัติทั้งหมดของพี่ที่มีจะยกให้คนดีโดยไม่แบ่งให้ใคร เชื่อใจเถิดนงนุชรักพี่บริสุทธิ์ไม่หลอกลวงเลวไหล การเที่ยวเตรเหมือนเมื่อก่อนไม่จำเป็นงามงอนแล้วพี่ไม่ไปไม่ไป จังหวะมันคึกว่าถึง เขาเต้นในโทรทัศน์เขาคือเต้นทน
วัยรุ่นเด็กหน่อยเขาแข็งแรงเฮามันเฒ่าแล้ว
ถ้าเธอรักพี่จริงแล้วจะมัวประวิงในเรื่องอื่นทำไม มามา มาแต่งงานกันเราจะได้สุขสันต์ชื่นบานหัวใจ เงินทองพี่พอมีถ้าไม่แพงเต็มที่พี่ก็พอสวย แต่งกันแล้วจะพาจอมควันไปดื่มน้ำพึ่งพระจันทร์ให้ทั่วเมืองไทย ตกลงไหมเล่าตาหวานตาตกลงแต่งงานกับพี่เมื่อไร สมบัติทั้งหมด ของพี่ที่มีจะยกให้คนดีโดยไม่แบ่งให้ใคร เชื่อใจเถิดนงนุชรักพี่บริสุทธิ์ไม่หลอกลวงเลวไหล การเที่ยวเตรเหมือนเมื่อก่อนไม่จำเป็นงำงอนแล้วพี่ไม่ไปไม่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าไป
ยังอีก
อันลืมฟังลองไว้ข่อยฟังไม่เบิ่งบ่นี่อันอันโอ้ข่อยลืมฟังอีหลีอัน
เฮ้ย อะไร
ตกลงไหมเราตาหวาน
ตกลงไหมเล่าตาว่าตาตก
นี่บ่ได้ข่อยมากันตาเสียงดีขนาดเลย
โอ้ยน้องข่อยยังคักกว่านี้บุญ
แห่งคุยล่วงหน้าไปซะดิ
แม่ได้เรียนแล้วห้องจบสิบเที่ยวยังมาทอน้องข่อยไอเทื่อเดียวเด้
มันสิบ่เสือกันบนคุยหลายๆนี่ล่ะ
คือเบิ่งที่ละมือเศร้านี่ย่างพาบ้านเที่สิกลับขึ้นมาหอนเฮือนเจ้าของพวงมาลัยเต็มข้อว่ามันนักมวยแซมสันเขาบ่ปาน
ปาดเขาเจ้ามักเขาเจ้าให้
อืมแต่เป็นอาเสียดายครับพี่น้อง
โอ้เราตายก่อน
โอ้ยว่าจะมันลวงหนีไปอยู่ต่างประเทศพุ่น
แม่ เอาประเทศใด
ประเทศญี่ปุ่นพุ่น
นั่นตัวแหงรวยสิไปเสียดายให้ยังสั่น
บ่เสียดายจังได้ไปอยู่พุ่นแทนที่จะไปอยู่น้ำคนไทยซุ่มไปทำงานนำกันหันบ่ไปอยู่ที่ล่ะ
เออ แน่
อยู่นำภาษาญี่ปุ่นตื่นขึ้นมามือได้ก็ได้บอกจะภาษาญี่ปุ่นออกไปมาเรื่องภาษาไทยบ้านเจ้าของ
ปาด
นี่มองคอยเสียดายน้องคอย
ห่วยแม่งข่อยก็เสียดายขสันแนวคนไทยบ่ไทยบ่เป็นแม่เนาะไผเรา
อืม <laughs> แท็กซี่ใช่ไหมอืม
แท็กซี่ เป็นแบบท่อหนึ่งสมัยโบราณหรือว่ามิเตอร์
โอ้ยที่คอยว่ามันบ่เป็นรถเลย
เป็นเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มานี่นี่เนาะ
คนเลยก็
นี่บ่นี่บ่นี่บ่
เออนี่ละนี่ละนี่ละ
บ่ไทยบ่ได้เลยบ่
บ่ได้จะคำเลย
มันเป็นสิจื้อซื้อเจ้าของได้อยู่บ่เพราะเขาว่าแท็กซี่มันสัญญาออกมาเลย
คือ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 ซื้อคนบ่มีการเปลี่ยนแปลงเออมันมันตรงตัวเลย
บ่
แม่นลิ
แม่นบ่บ่ไทยบ่ได้อีหลีว่าเจ้าจะมาตั๋วข่อยหลายเว้ย
โอ้ยเจ้าสังเกตจังเนาะเข้าหน้าบ่คือคนไทยจังเป็นคือพวกสมุไรพวกอ่อนต้น
อ๋อมันคือวางสัตว์
เจ้าสังเกตยังไงสังเกตคิ้วโปโปนั่นคือสิแม่แลนต่ำต้นไม้วะ
เป็นหยัง ไปต่ำมันยังต้นใหม่
อ้าวก็แผ่นดินไหวอยู่เมืองโกเบได้พอ
อ๋อตอนนั้นได้อยู่หันบ่
เออหนีลมหนีตายตะเกียกตะกายข้างเกาะดินหนีค่อนข้างมาใหญ่แน่สมัตินีวิท
ห่วย ฮะ
ตักดินเตระบาดว่าบรุษเมโคกับบ่ปานตอนนั้น
บ่
สังเกตอีกที่ดังพื้ดังคนไทยจังเม็ด
คือหยัง
คือกบนอนเว้นนี่
เอ้า
เมเปียดเลียดอยู่ดังจะได้บ่กระดอกกระเดียนเนาะ
เออ
เผาไฟใส่ฝักออมมึงเด้อ
เออความกบระบาดนี่
แล้ววิ่งหูดใบบักพริกอ่อนลงมาก็ลงน้ำที่เขาเอิ้นลูกโดดนะ
เออ ลูกโดด
ผักจะไปใส่ยางเดียวใส่หลายๆอย่างแน่ผักใส่แน่ผักกระเงี้ยงแน่
เออ เออคมมันลำแล้ว อืมเอา
ซ่อมดอกบักอื้อแน่
เออ
อ่า
ดอกดอกอีหุ่มก็ใส่เนาะ
เออมาแข่งเป็นไส้หูดลงไปพวกมาเขียฝานลงหน่อยนึง
เออเอา พูนพูน พูน
เออ
โอ้ยออมกบระบาดในพี่น้องเลย
แต่ว่าเขาจะไปใส่น้ำไหลเนี่ยมันกลายเป็นต้มเป็นมันลวงน้ำมันแซ่บเนี่ยมันมันอ้อมแล้วป่ะเนี่ยใส่น้ำซิวจุจังหน่อย
นั่น แม่นแล้ว เออ
ป่ะเดี๋ยวก็เขาเบียร์เส้นนิดนึง
เออนิดนึง
แล้วปฏิเดี๋ยวหัวขิงลงใส่น้ำจะ
เออ
อ่า
โอ้ยแสบคักบาดนี่
อยากให้มันคือโอ้ยที่จริงปลาแดกเขาจะไปทิมใส่เมื่อโตเขาใจเอาตั้งแต่เนื้อมันเอากลางมันทิม
เป็นยังไง เออ
ก่อนเขาจะปรุง
เออ
หูดพักนั่งตูนั่งเลือดโพนะ
เออพักอีตูพักอีเลิศ
สุภาพแน่การว่าการจานั่น แต่งตัวสุภาพเรียบร้อยบัดเวลาว่าแล้ว อีตูพะนะ ต้องนั่งตูนั่งเลือดมันจังส่วนรับประทาน
มาบอกคุณตูซะสันให้มันแล้วซะ
โอ้ยมันสิหนักเกินไปแต่แต่นี่ก็พ่อแห้งแล้วล่ะนั่งตัวเขาตักใส่ถ้วยก็สดจิ้มคุยกิน
เออเอา เออเออ
อ่ะพอกินอิ่มแล้วเฮ้ยมันโมเมนต์ออมกบกลายเป็นออมดัง <laughs> หากแตกแล้ว